สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้จะพาท่านมา อันนี้อยู่ไหนครับ
อยู่ชายแดนปอยแปดครับ
อ๋ออยู่ชายแดนปอยเปตโอเค วันนี้เรามานะครับพี่ดูอะไรอ่ะฮะพี่
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ นี่เป็น real time นะครับ วันนี้ได้สัมภาษณ์สดนะฮะเป็น live video ที่อัดสามครับตำรวจไม่จับ โอเค สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand ตอนนี้เราอยู่ไหนครับพี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ไม่พูดไปกี่
ไอ้ตรงนี้เขาอยู่ที่ไหน On the road
ភូមិកូន ដូនំ
โดนมเหรอ
ភូមិដូនំ
อำเภอดอนลุ่มนะครับเรามาถึง
อ๋อ อำเภอโดนมเรา
ដូនំ
อำเภอดอนลุ่มแล้ว
ភូមិ ដូនំ
อำเภอโดนมอ๋ออันนี้มันรอยต่อระหว่างเสียมเรียบกับโดนมนะครับ
ครับผม
อันนี้เราก็จะพามาบ้านอาจารย์เสน่ห์กัน
ครับ
อันนี้บ้านอาจารย์อะไรนะครับชื่ออาจารย์อะไรนะ
อาจารย์สอครับเป็นผู้หญิง
อาจารย์สอนเราครับ เป็นผู้หญิงแล้วอาจารย์มีชื่อเสียงที่นี่เลยปะ
ครับผม มีครับ
มีชื่อเสียงตอนนี้เราเข้ามาลึกมากเลยโอ้โหลองดูพี่เดินกับผมเนี่ยดิเนี่ยโอ้ยังไม่ค่อยเจริญเลยนะฮะโอ้มาถึงบ้านอาจารย์แล้วนี่อยู่ที่ประเทศกัมพูชา
ครับผม
นะครับ แล้วเป็นไงบ้างครับ ร้อนไหม
หลอนครับพี่
ร้อนมากเลยโอ้โหแล้ววันนี้ตุ๊กตุ๊กชื่ออะไรชมอยแอร์ตุ๊กตุ๊ก
ทำไม
ชื่อปัญญาครับ
ชื่ออ๋อชื่อปัญญาตุ๊กตุ๊ก
ปัญญา ตุกตุก
ครับ
โอเค ปัญญาก็โอ้โหพามาต้องเอาตุ๊กตุ๊กเข้ามานะ
ครับผม
รถยนต์เข้าไม่ได้มันเล็กซอยมันเล็กเนอะ
ซอยมันเล็ก
ฝนก็ตกโอ้โห เสียวแบบว่าเป็นนี่โอ้โหวันนี้ค่อนข้างลำบากมากเลย วันนี้หายายสอดยายสอดก็จะเก่งเสน่ห์เนอะทำเรื่องอะไรมั่งอะ
เก่งเก่งเสน่ห์ทำไปเป็นเรื่องมันไม่ใช่เรื่องวันผักวันธรรมดาก็ทำไปได้
ครับ ไม่เขามา
เรื่องเสน่ห์เร
อ๋อเรื่องเสน่ห์เรื่องอะไร
ื่องขู่ที่ลือกั้นให้ดึงฮะดึงมาหากันได้
อ๋อ ดึงมาหากันได้
ดึงมาทั้งหมดนั่นแหละ
อ๋ออันนี้ของเขมรโดยตรงเนาะเป็นมนต์ดำใช่ไหม
เป็นมนต์ดำครับ
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราเชิญตามผมมาแล้วกันอ่ะไปเดินไปเดินตามบ้านมาไปขึ้นไปก่อน
ครับผม ครับ โอเค
เดินเดินโอเคพามาหาบ้านยายสอดนะครับ นะพี่ โอเคครับอ๋อคุณเจริญเจริญ
โอเคครับ